สวัสดีค่ะ เห็ดแม่ไก่ที่ป้านำมาให้ชมนี่เป็นเห็ดแม่ไก่ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นปีแรกที่ป้ารู้จักเห็ดชนิดนี้ ที่นำมาให้ชมอีกนั้น เพราะอยากให้เห็นความต่างของเห็ดแม่ไก่ในปีนั้นกับปี สองพันยี่สิบห้า ในปีนั้นเห็ดมีแต่กอใหญ่ๆ จะเกิดอยู่ใต้ต้นโอ๊กที่เป็นๆ แล้วก็ใต้ตอโอ๊กที่แห้งแล้ว อย่างเช่น ที่เห็นอยู่เนี่ยมีอยู่ประมาณเจ็ดกอค่ะ เจ็ดหรือสิบกอนี่แหละ ป้าก็จะตัดเฉพาะส่วนบน แล้วก็เหลือกลีบไว้ ต่อมาอีก สี่ห้า วันถ้าขยันมานะคะ ก็จะได้เก็บแม่ไก่อีกกอหนึ่ง เพราะว่ากลีบที่เหลือมันจะโตเป็นกอใหม่เลยค่ะ ที่เห็นสีขาวสีน้ำตาลนั้นคือป้าไม่ได้เก็บไปนะคะ ตัด แล้วก็เหลือส่วนที่เป็นกลีบไว้ ส่วนกอเล็กๆก็ไม่เก็บ แล้วก็ยังมีอีกแบบนี้ แบบนี้ก็ยังอ่อนอยู่ กลีบดอกจะสีเดียวกับเปลือกไม้ คนที่ไม่รู้จักเห็ดแม่ไก่จะมองไม่เห็น นอกจากนั้นในป่านี้ยังเต็มไปด้วยเห็ดน้ำผึ้งสีน้ำตาล มองไปไหนมีแต่เห็ดน้ำผึ้งสีน้ำตาล แต่ในปีนั้นป้ายังไม่มั่นใจนะคะว่าใช่เห็ดน้ำผึ้งสีน้ำตาลหรือเปล่า ดูกอนี้สิ กลีบยังไม่ใหญ่แต่ยังอ่อนๆอยู่นะคะ กอใหญ่แต่ยังอ่อนอยู่ เวลาตัดเนี่ยมันมีความสุขนะคะ เวลาเจอ Hen of the Wood แล้วก็ตัด ทั้งตัดทั้งงัด เพราะว่าบางกอมันตัดไม่ได้ เห็นไหม ยังมีเห็ดน้ำผึ้งสีเหลืองด้วย เยอะมากๆ แต่ละกอมันหนัก ก็ต้องเลาะชิ้นส่วนที่ ที่ไม่ดีออกไป แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า อ๋อ ป้าลืมบอกไปว่า หลังจากปี สองพันสิบแปด เห็ดแม่ไก่ในป่านี้หายไปสี่ปี ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ไปดูที่ต้นนี้ก็ไม่มี ต้นที่เคยเจอไม่มี ไม่มีเลย และเห็ดน้ำผึ้งก็หายไปด้วยนะคะ ต่อมาหลังจากสี่ปีเห็ดกลับมาโหป้าดีใจมากๆ พอกลับมาปี ปีสองสอง เห็ดแม่ไก่ยังกอใหญ่แล้วก็ยังเยอะอยู่นะคะ ก็ได้เก็บเรื่อยมา ดูสิ กอใหญ่ใหญ่ กอใหญ่ แล้วก็สวยแล้วก็ยังอ่อนๆอยู่ แต่ที่ไปเจอที่เน่าแล้วนั่นก็เยอะค่ะ เพราะว่ามันเดินไม่ทั่วป่านั้นกว้างใหญ่มาก ส่วนเห็ดน้ำผึ้งไม่เกิดมาเลย ที่เคยเจอเป็นลานเต็มไปหมด ไม่มีแม้แต่ดอกเดียว มันแปลกมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะนั่นที่เก็บที่เหลือนั้นก็คือเหลือไว้ให้เป็นเชื้อด้วยแล้วก็ให้กลีบดอกโตขึ้นมาอีก แล้วป้าก็จะได้มาเก็บอีกครั้งหนึ่ง แต่สวนที่โดนมีดแล้วก็ต้องงัดไปเพราะโดนมีดแล้วเห็ดจะเน่า ส่วนกอนี้เป็นกอเล็กก็จริงแต่จะมีอยู่กลีบเห็นไหมคะทางซ้ายมือกลีบใหญ่มากๆ ส่วนในปี สองพันยี่สิบห้า เห็ดแม่ไก่กอเล็กลงแล้วก็น้อยลง ขอบคุณมากๆนะคะที่มาชมคลิปเก่าคลิปนี้ ขอให้คุณผู้ชมทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ